ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปเฮ้ยสะใจว่ะเออยิงรัวขนาดนี้ยิงมันยิงมัน เฮ้ยผมชอบว่ะผมชอบโหมดนี้ว่ะ เรียบร้อย3ฐานเหลือนะเหลืออีกไหม กราบสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะยินดีต้อนรับกลับมากันกับเกม Forts กันนะฮะบอกเลยใน EP นี้เนี่ยเราจะมาทำการแก้แค้นในครั้งที่แล้วเนี่ยที่เราแพ้แบบงงๆฮะบอกเลยว่าถ้าเราแก้แค้นครั้งนี้สำเร็จเนี่ยเราน่าจะยึดยุโรปได้แล้วน่าจะได้บุกยึดมาตลอดกันนะฮะกับอีก3เหล่าทัพนั่นเองเอาละมาแก้แค้นกันเลยดีกว่า ข้ากลับมาแก้แค้นกันอีกครั้งแล้วเจ้าพวกหมีเหล็กโอเคเราจะไม่ฟังมันเถียงกันอีกครั้งแล้วนะฮะเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยมันเถียงกันไปแล้วแล้วเราเนี่ยดันไปหยามันไว้เยอะแล้วก็แพ้มันซะอย่างนั้นเอาละบอกเลยใน EP นี้เนี่ยเราจะต้องแก้แค้นให้ได้อย่างแน่นอนฮะ ใน EP ที่แล้วเนี่ยเราได้รับบทเรียนอย่างดีไปแล้วก็คือฐานเราเนี่ยถ้ามันไม่แข็งแรงเนี่ย มันก็จะพังนั่นเองเอาละมา คราวนี้มันจะแข็งแรงไหมวะ ผมว่ามันก็น่าจะไม่แข็งแรงเหมือนเดิมว่ะคุณผู้ชม เราอย่าไปไว้ใจฐานข้างล่างมันเลยเอาเป็นว่าฐานด้านล่างเนี่ยเราเอาไว้ขุดเหมืองอย่างเดียวก็พอ มันเริ่มยิงแล้วครับบอกเลยว่าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยครั้งที่แล้วเนี่ยเราจะต้อง ไม่ต้องรอฮะต้องรีบสร้างก่อนที่มันจะพังกำแพงเสร็จครับถ้าเมื่อมันพังกำแพงเสร็จเนี่ย คนที่แพ้เนี่ยคือเราฮะ ข้าจะไม่ยอมให้มันเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้น ถึงเวลาแล้วครับคุณผู้ชมฮะ อุปกรณ์แรกที่เราควรจะมีก็คือเจ้า sniper น้อยที่น่ารักของเราครับมันเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ดีที่สุดใน3โลกฮะ สำหรับผมนะคนอื่นผมไม่รู้เอาละเมื่อเราได้ snipe แล้วฮะ ไม่พอเว้ย ไม่ใช่ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ ฐาน snipe ของข้ามาแล้ว เอาละในเมื่อ snipe มาฮะสิ่งที่ต้องมีถัดไปคือ ใบพัดอันนี้ได้ 85% นะขึ้นไปอีกชั้นนึงแล้วกัน เอาละครับคุณผู้ชมฮะเมื่อเราสร้างกังหันเรียบร้อยครับผมเชื่อว่า Energy เราเนี่ยน่าจะเรียกว่าเหลือเฟือฮะเรามาสร้างอุปกรณ์ที่เอาไว้เก็บพลังงานกันบ้างดีกว่า นี่แล้วเราก็สร้างที่อัปเกรดครับเอาไว้อัปเกรดกระสุนปืนของเราฮะ โอ้ คราวนี้นี่มันทะลุด้านล่างครับโอ้ด้านบนเขาเริ่มมาแล้วฮะ ข้าจะไม่ยอมแพ้พวกเจ้าหรอกบอกไว้เลย อัปเกรด sniper ของเราเลยดีกว่าครับเมื่อเราอัปเกรด snipe เนี่ย ชัยชนะน่าจะเป็นของเราอย่างไม่ไกลครับเราจะโจมตีขึ้นไปด้านบนครับเพราะว่ามันพร้อมจะโจมตีเราแล้วเมื่อ sniper ข้าเสร็จพวกแกน่ะต้องเสร็จเฮ้ยเดี๋ยวเสียงมันไม่ยิงชัดเลยฮะ โอ้โห มาเริ่มโจมตีแล้วมาเริ่มโจมตีแล้ว นี่ฮะเจ้านี่ผมมาแล้วครับเมื่อเจ้านี่มาเนี่ยรับรองนะ factory ผมมาครับ เมื่อ factory มา แกจะไม่มีทางชนะข้าได้อีกต่อไป ครั้งที่แล้วเนี่ยรู้สึกว่าเราเนี่ย ทุกอย่างพร้อมแต่ดันแพ้เอาละ sniper เสร็จแล้วฮะ ยิงเข้าไปข้างบนก่อนครับ หุยเดี๋ยวขึ้นไปอีกนิดนึงฮะโดนแน่นอนครับ เรียบร้อยไปหนึ่งฮะและเดี๋ยวยิงขึ้นไปอีกนิดนึงครับเพื่อเอาอีกตัวมันนะ เสร็จผม หวังว่ามันจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมอีกนะไหนยิงขึ้นไปสูงๆดิ ไม่มีแล้วฮะ เหลือแค่เรารอ มันรอบโจมตีนี่ฮะเรามี swarm missile แล้วฮะมาคราวนี้ปืนใหญ่มาแล้วครับเสร็จผมแน่นอนนะ เอาไว้ตรงนี้ดีกว่า วางเป็นที่เรียบร้อย เมื่อเรามีปืนใหญ่ทุกอย่างน่าจะโอเคขึ้นฮะ เดี๋ยวพอมันเปิดทะลุมาปุ๊บนะเรายิงสวนเลยนะ ปืนใหญ่ของข้าเตรียมพร้อมนะเฟ้ย มี missile มาแต่ไม่ต้องห่วงครับเรามีเจ้านี่รองรับไว้อยู่แล้วฮะ เอาละตัวนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องอัปเดตนะฮะเอ้ยไม่ต้องเป็นต้องอัปเกรดนะฮะเพราะว่าการอัปเกรดเนี่ยมันเอาไว้ใช้เฉพาะกับพวกอัปเกรดเอาไว้ใช้ปืนใหญ่นั่นแหละแต่ตอนนี้ผมว่าไม่จำเป็นฮะ นี่ฮะเมื่อเจ้านี่เราเสร็จเนี่ย กับ snipe ที่ไม่ได้อัปเกรดเนี่ยมันจะ combo กันครับไม่งั้นเนี่ยมันจะใช้งานไม่ได้ เพราะว่า snipe อัปเกรดเนี่ยมันมีไว้ใช้ยิงอย่างเดียวฮะมันชี้เป้าไม่ได้อะ ยิง มันน่าจะหมดแล้วครับเหลือข้างล่างครับเมื่อเขายิงทะลุมาเมื่อไหร่ฮะเราจะเปิดศึกสวนคืนทันที เดี๋ยวผม test เล็งไว้ก่อนดีกว่า ไม่ต้องขึ้นไปนิดนึง เฮ้ยโอ้โหมันยิงมาแล้วครับคุณผู้ชมฮะ เอาละผมได้เป้าแล้วแต่ผมต้องซ่อมก่อนครับตรงนี้เนี่ยถ้าเราไม่ซ่อมเนี่ยเราน่าจะเสียหายหลายแสนนะ เอาละเมื่อตรงนี้เสร็จแล้วฮะ อ้าวอ๋อประตูยังไม่เสร็จครับแต่เรายิงเขาก่อนได้ฮะ โดนไป2ทีแล้วฮะ หวังว่ายังซ่อมไม่เสร็จนะ3เอาละเราทำลายเขาก่อนนะ อ้าว เรียบร้อยครับเราทำลายฐานด้านล่างเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะ ต่อไปครับ เหลือเราที่ทำลายด้านบนของเขาครับ แกเสร็จข้าแน่ๆคราวนี้แหละข้าเนี่ยจะเป็นฝ่ายทำลายแกเองเอายิงมันสิลูก ยิงมันเอาตรงนี้เอาตรงนี้ประตูได้แล้วได้แล้วฮะ ข้าเอ้ยเอ้ยเฮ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 ้ยลืมดูโอ้มันทำฐานเราไฟไหม้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย โอ้ดู ไม่ทำหน้าเอ้ยไอ้พวกนี้นี่มันร้ายกาจมากฮะเรายิงขึ้นไปข้างบนบ้างครับ แก ทำกับข้าอย่างนี้ไม่ได้นะ โอ้ดูมัน เผลอแป๊บเดียวฮะ เอาเราใหญ่เลยนะฮะ นี่ไงเรารีบยิงมันก่อนฮะโอ้โหมันทำลาย เครื่อง เขาเรียกว่าผลิตพลังงานไฟฟ้าของเราเฮ้ยใครมันยิงวะมันเล็งอ่ะเล็งอ่ะ ไม่โดนมันโอ้อยู่ชั้นบนฮะ เสร็จเลยอย่างนี้กระสุนมันน่าจะออกเรียบร้อยฮะเรายิงไปก่อนครับ เอาละเราเอามันบ้างฮะ ยิงมันลูกพ่อเอาคืนให้สาสมใจกันเลยทีเดียว นี่ครับเรียบร้อยถล่มปึ้งลงมาอ้าว swarm missile ผมเลยยิงเข้าไม่ถึงเลยครับไม่เป็นไรฮะ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วก็ ผมว่าตานี้เนี่ยเราชนะอย่างใสสะอาดอย่างแน่นอนครับ ข้าเชื่อว่าแกน่ะไม่น่าจะสร้างอะไรขึ้นมาทันหรอกพูดเลย นี่ฮะเราจะเสร็จแล้วฮะเฮ้ย swarm missile เราได้แล้วฮะ ซ้ำไปตรงนี้มันซะเลยฮะ เปิดประตูเลย เสร็จผมแน่นอนครับเรียงเดียวน่าจะจอดฮะเอานี่ยิงซ้ำก่อนฮะ ยิงเปิดอ้าวไงไปโดนข้างหลังเขานั่นน่ะ นี่โอ้เสียดายกระสุนไม่เป็นไรไม่เป็นไร จังหวะนี้เนี่ยพี่ได้หมดเอาละ ยิงมันเข้าไปลูก นี่ฮะเดี๋ยวเรารอ swarm missile อีกรอบหนึ่งฮะน่าจะเสร็จก่อนปืนใหญ่ครับใกล้แล้วฮะ นี่ยิงมันไปตรงนี้เลยนะลูกนะ นี่แหละตรงนี้แหละว่ารู้สึกจะติดครับ เดี๋ยวเอานี่เปิดก่อนฮะ ลงมานิดนึง เอ้ยไปโดนอะไรวะน่ะ วันนี้เอาละเลเซอร์ผมมาแล้วครับเล็งตรงนี้ฮะผมว่าโดนแน่นอนฮะ ตรงนี้แล้วกัน <laughs> เลยข้ามหัวไปซะอย่างนั้นครับคุณผู้ชมฮะ แหมมันแย่จริงๆเชียวเอาละอันนี้ผมจะเสร็จแล้วฮะ คราวนี้ผมหวังว่าฐานเราจะไม่ถล่มก่อนนะ เอาละเราซ้ำตรงนี้เข้าไปที่จุดเดิม และเราเอานี่ยิงซ้ำก่อนนะ กดลงมานิดนึง นี่ฮะเราเอาตรงนี้ออกไปปุ๊บโดนแน่นอนเต็มๆและเลเซอร์เราเมื่อกี้ยิงสูงไปนิดนึงต่ำลงมาหน่อย เอ้าทำไมไม่โดนวะ มันเฉี่ยวตรงนี้อ่ะอ๋อตรงนี้มันอาจจะไม่โดน damage อาจจะโดนตรงกลางนี่ฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไหนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาไม่สร้างอันนี้ยกเลิกแหม กดผิดครับมาฮะหมอท่าเราพร้อมนะครับ เฮ้ยรู้สึกว่ามันจะสร้างมาป้องกันอีกรอบนึงแล้วฮะผมต้องยิงซ้ำก่อนนะ อ้าวเรียบร้อยครับโอ้โห swarm missile เราไม่ต้องใช้เลยฮะกระสุนปืนใหญ่นี่เต็มเต็ม ยังไงล่ะชนะใน18นาทีซะด้วยนะครับเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราเนี่ย ทำลายฐานด้านบนมันน่ะให้ระเบิดก่อนที่ฐานด้านล่างมันจะทะลุออกมาเนี่ยนะเราจะได้อีกแต้มหนึ่งครับแต่เสียดายเราทำลายข้างล่างมันทิ้งก่อนนะ เฮ้ยเขาบอกว่าทำได้ดีมากนะ เราเอาล่ะเดี๋ยวเราจะต้องไปรีบเก็บน้ำมันของ Mother Lord กันแล้วเอาละครับคุณผู้ชมฮะหลังจากที่กองทัพมังกรของเราเนี่ยได้ทำการยึดครองทวีปยุโรปเสร็จนะฮะคราวนี้เนี่ยกองทัพมังกรของเราได้ทำการเคลื่อนพลเข้าสู่ Mother Lord เป็นที่เรียบร้อยแล้วเอาละครับคุณผู้ชมฮะถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้องนำกองทัพมังกรของเราเนี่ยบุกเข้าไปที่ Mother Lord กันเขาบอกว่าอะไรข่าวลือนี่เป็นจริงมีพื้นที่ขนาดยักษ์ที่เก็บน้ำมันอยู่นี่คือทั้งหมดที่เรารู้ในตอนนี้ฮะเข้าไป
In breaking news, the Dragon Army are now also on their way to the Motherlode.
ข่าว ภาคเที่ยง ตอนนี้กองทัพ มังกรได้เคลื่อนพลเข้าไปที่ Mother Lode เป็นที่เรียบร้อย
What is going on in that region?
แล้ว อะไรกำลังจะเกิดขึ้น ในที่นี่
We're taking you live to the scene now.
ติดตามชมณบัดนาวเอาล่ะเขาบอกให้ติดตามชมฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะความรกร้างนี่มันอะไรกันน้ำมันที่ข้าตามหาอยู่ไหนวะไอ้วูมันชื่ออะไรวะวู วูนะฮะเจ้ามาที่นี่ได้อย่างไรฮึข้าฆ่าเจ้าไปแล้วเนี่ย เขาบอกว่าฮะ นกอินทรีน่ะไม่มีวันตายหรอกเว้ย เราน่ะเป็นหน่วยค้นหาที่ยอดเยี่ยมใครๆก็พูดอย่างนั้น หรือไม่ใช่ล่ะอีวาน นะฮะและทางอีวานไอ้นี่มันชื่ออีวานเพราะว่าผมจำชื่อมันไม่ได้ช่างมันฮะเขาบอกว่าอะไรข้าน่ะเห็นมันนั่งดูดนิ้วแล้วก็ร้องเพลงกล่อมเด็กอยู่ว่าแต่แกมาที่นี่ได้ยังไงวะฮะให้เดาเนี่ยน่าจะเป็นอีครูฝึกทหารผู้หญิงนั่นใช่ไหม เธอมันไม่มีเกียรติ มันกำลังพูดถึงครูฝึกคนนี้ฮะเขาบอกว่าอะไรเนี่ย พวกแกมันแค่เด็กอมมือตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยฉันได้รวบรวมยานรบกับน้ำมันที่แกต่อสู้เพื่อแย่งชิงกันมา ฮะ ทำไมข้าคิดว่าพวกเราเป็นพันธมิตรกันซะอีกนี่พูดพร้อมกัน3เสียงนะแต่พอดีว่าผมเนี่ยทำได้เสียงเดียว เพราะฉันรู้นะสิว่าใครเนี่ยจะเป็นฝ่ายชนะครับนะฮะฉันจะแนะนำคุณให้รู้จักกับ หัวหน้าเผ่าเพนกวินดำ Commander ซีฟนั่นเอง ฮะ เพนกวินดำ Commander ซีฟ มันคือใครวะเขาบอกว่าอะไรท่านสุภาพบุรุษฟังนะมันไม่มีหรอกไอ้ Mother Lode อะไรบ้าบอนั่นแหละมันเป็นกลอุบายที่ข้าน่ะหลอกใช้แกให้ทำงานแทนพวกเราและก็เอาน้ำมันมาให้เรา เพื่ออะไรวะ ก็แท้งส่งของของเรานั่นสิมันมีวิธีอื่นแล้วที่จะให้เตาที่ทำงานได้อีกเราก็ต้องทำในสิ่งที่มีคุณค่ามากที่สุดให้คุ้มค่าพลังงานเนี่ยจะต้องได้มาในราคาที่ถูกประมาณนี้นะฮะแต่เขาบอกว่าไอ้พวกเลวพวกเราเนี่ยจะยืนหยัดต่อต้านพวกแกไอ้พวกภัยคุกคามมนุษยชาติกองทัพของพวกเราทั้งสามเนี่ยจะเป็นศัตรูกับพวกแกเพนกวิน เอาละฮะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าดูครับนี่คือฐานทัพของมันหรือเนี่ย นี่มันคือเพนกวินมันชื่ออะไรวะ Black Penguin Oil ฮะและนี่น่าจะเป็นฐานทัพของมันหนึ่งฐานฮะเราน่าจะต้องรีบสร้างแล้วฮะเพื่อจะชิงการโจมตีมัน ก่อนที่มันจะทำการโจมตีเราฮะ เอาละ คราวนี้เนี่ยเราต้องรีบสร้างก่อนที่จะมีอะไรผิดพลาดครับตรงนี้เนี่ยเราจะไว้ใช้ใส่เจ้า อะไรวะลืม อ๋อใส่เจ้า swarm missile ฮะและเราก็สร้างพวกนี้ขึ้นไปด้านบนกันเลย แต่ก่อนหน้านั้นฮะ บอกเลยการเล่นเกมนี้เนี่ยไม่มีมือ snipe มันอยู่ไม่ได้ฮะ เราจะต้องมีมือ snipe ไว้ตลอดเวลา เอาละฮะตอนนี้เราก็เริ่มสร้างฐานทัพของเราแล้ว เมื่อสร้างที่เก็บนู่นเก็บนั่นเก็บนี่และเราก็เก็บไฟฟ้าครับ เมื่อสร้างที่เก็บไฟฟ้าเสร็จฮะสิ่งที่ต้องทำคือ โอ้โหมันเริ่มยิงเราแล้วฮะ เฮ้ยทำไมเราอัปเกรดไม่ได้ ทำไม ดูแป๊บ อ๋อทรัพยากรไม่พอครับเมื่อกี้ฮะ <laughs> เมื่อข้าอัปเกรดเสร็จนั่นแหละจะเป็นวันตายของพวกเจ้า เอาล่ะในเมื่อเรามี sniper เราต้องยิงให้คุ้มค่าที่เราอัปเกรดมาหน่อยฮะ เอ๊ะไม่โดนได้ไงเนี่ยมันสูงขึ้นไปงั้นหรือ ลงมานิดหนึ่งครับ นี่ไงข้าไม่ให้โอกาสแกหรอกบอกเลยเดี๋ยวลองยิงด้านล่างนิดหนึ่งค่ะ มันมีอะไรซ่อนอยู่ในนั้นอุ้ยมันสร้าง swarm missile แล้วครับ นี่ฮะผมเจอจุด snipe มันอยู่แล้วเดี๋ยวเราจะทำการยิงซ้ำไปที่ตรงนั้นนะ และเราก็ต้องสร้าง กองพล sniper สำหรับ ยิง missile ที่จะมาหาเราด้วยฮะ เอาล่ะตรงนี้ได้แล้ว เราก็จะสร้างเจ้านี้ขึ้นไปครับ นี่ฮะเพื่อรองรับนะกังหันลมด้านบน นี่เผลอเป็นไม่ได้เลยนะแกยิงข้าอีกแล้วงั้นหรือนี่ฮะเดี๋ยวเราต้องยิง sniper มาสักหน่อยครับเมื่อกี้มัน ยิงทักทายเรามา มีอีกไหมยังไม่มีอีกรู้ฮะตอนนี้เขายิงทักทายเรามาแค่นี้ฮะ ต่อไปนี่ฮะเราสร้างเจ้านี้ได้แล้วครับ Factory เมื่อข้าอัปเกรด Factory เสร็จนั่นแหละจะเป็นวันตายของพวกเจ้าเอาละฮะ เปิดแล้วยิงซ้ำไปก่อนฮะ นั่นไง ว่าแล้วไม่มีผิดโอ้โหบอกเลยว่าอันตรายมากๆเจ้าพวกนี้ฮะแล้วผมสร้างนี่อีกตัวหนึ่งครับ เพื่อป้องกันไว้ก่อนฮะเพราะว่าผมไม่รู้ว่าทางของพวกเขาเนี่ยจะมาไม้ไหนกันในรอบนี้เนี่ยเรียกว่าเราต้อง safe play ฮะ ไหนมีอะไรให้ข้าเก็บอีกบ้างเนี่ย ตอนนี้เตาพลังงานของเราเนี่ย4เตานี่ฮะ แบตเตอรี่4เตาแล้วก็ที่เก็บแร่เพิ่มอีกสักหนึ่งครับ นี่ฮะนี่เสร็จแล้วครับอัปเกรดก่อนเลยฮะได้ยิงแรงๆครับ เดี๋ยวโอ้โห มันมีฐานยิง3อันแล้วครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราค่อยๆไล่ยิงขึ้นไปเลยดีกว่า ข้าได้ยินเสียงอะไรนะ ไม่มีใช่ไหม ไม่ทำไมมันไม่มีอะไรอยู่ข้างในนะผมรู้สึกแปลกๆครับ ผมรู้สึกไม่ค่อยดีเลยกับด้านบนมัน ยิงทิ้งไปก่อนนะ ชัดเลยครับมันซ่อนตัวอยู่ฮะ เดี๋ยวขึ้นไปนิดหนึ่งครับโดนแน่นอนฮะตอนนี้ แหมไม่โดนช่างมันเอาไว้ก่อนฮะตอนนี้อยู่ในช่วงรอครับเดี๋ยว factory เราเสร็จฮะเราก็ยิงไปเล่นๆก่อนแล้วกัน เมื่อกี้สูงไปใช่ไหมลงมาหน่อย อ้าวต่ำไปอีก factory เราเสร็จแล้วครับคุณผู้ชมฮะ บังอาจเล็งข้างอะไรนี่ครับผมซัดมันไปก่อนนะ แล้วก็เอาปืนใหญ่ไปหนึ่งป้อม มันเสร็จผมแน่ๆฮะ ข้าสร้างปืนใหญ่แล้วนะเว้ย เฮ้ยเสียงเหมือนมันสร้าง อะไรสักอย่าง เราจะไว้ใจมันไม่ได้นะ เอาละในเมื่อไว้ใจมันไม่ได้แล้วก็ยิงมันซะอย่างนี้เลยแหละ ยิงแล้วฮะ แล้วเราก็สร้างนี่ครับป้อมเลเซอร์ฮะสักนิดหน่อยฮะ เอาไว้จัดการมัน นี่ไง ระเบิดขนาดนี้ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแล้วเว้ย ยิงซ้ำด้านล่างเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงทหารมันยิงครับแสดงว่ามันมีทหารซ่อนอยู่ด้านล่างฮะ ชัดเลย เอาละฮะเดี๋ยวยิงซ้ำไปอีกครับ เอาละมาเรายิงได้อีกเรายิงซ้ำฮะ เดี๋ยวรอครับว่าทหารตัวไหนเปิดประตูมาเรายิงทิ้ง มีไหมมีไหมมีไหม อย่าเปิดเผยตัวตนนะเว้ยนี่ฮะซัดเข้าไปตรงกลางยิงซ้ำแหมติดอะไรเนี่ยฮะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ยิงกราดไปก่อนนะฮะผมรู้แล้วฮะเขาอยู่ตรงไหนครับด้านบนนั่นนะโดนแน่นอนครับ เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ เดี๋ยวลงมานิดนึงครับ เรียบร้อยเดี๋ยวเรายิงทหารด้านล่างมานิดนึงผมเห็นควันไฟอยู่ นั่นไงแหมสัญชาตญาณผมนี่มันดีจริงๆเลยเอาล่ะในเมื่อเราทำลายด้านบนมันไม่ได้แล้วก็เฮ้ย โอ้โหชัดเลยครับคุณผู้ชมฮะเมื่อกี้ที่ผมเห็นสิ่งไม่ดีอยู่นี่ฮะเดี๋ยวเรายิงซ้ำไปตรงนี้ครับ ยิงซ้ำไป มันต้องโดนสักทีแล้วว่า หรือว่ามันเป็นเหล็กสองชั้นฮะ ชัดเลยฮะมันเป็นเหล็กสองชั้นครับคุณผู้ชมฮะ ในเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วก็ตาข้าบ้างละ นี่ไงสองชั้นใช่ไหม เรียบร้อยครับเป็นยังไงล่ะฮะเจ้าเพนกวินเฮ้ย แหมแกมันโชคดีแค่นั้นแหละเอาละโอ้โห ยังไม่หมดครับคุณผู้ชมฮะเราจะต้องจัดการด้านหลังมันให้หมดนะโอ้โหเป็นอะไรวะน่ะ ฮะเราต้องทุ่มทุกอย่างที่มีเพื่อจัดการพวกมันเอาละฮะตอนนี้เนี่ยเอ้ยเอาพลังงานของมันเรียกว่าตอนนี้ พลังงานเราฟูมากฮะ เฮ้ยโอ้โหมันยิงเราใหญ่เลยครับ เราสอยด้านบนมันก่อน โอ้เราทำได้ทุกอย่างครับตอนนี้ฮะ เขาอนุญาตให้เรายิงแบบว่าไม่หยุดไม่หย่อนนะ โอ้ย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 ทำไม missile มันแรงขนาดนี้วะเนี่ยคุณผู้ชมฮะเรียกว่าฐานทัพเราเกือบหายไป นี่ฮะแล้วเขาบอกว่าเราสามารถยิงได้เรื่อยๆเลย เอาแล้วเรายิงอะไรของเราวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนอย่างแรกซ่อมฐานเราก่อนนะ เกือบไปแล้ว เอาละก่อนนะเดี๋ยวกูซ่อมฐานอะไรของกูวะเนี่ยเอาละเดี๋ยวเปิดยิงมันก่อนนะ เรียบร้อยครับไปอีกหนึ่งแล้ว เอาละ เราจะต้องแก้แค้นให้จงได้อย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิดยิงซ้ำนี่ฮะเราซัดอันนี้รัวๆยิงเข้าไป ยิงเข้าไปเฮ้ยสะใจว่ะยิงรัวขนาดนี้ยิงมันยิงมัน เฮ้ยผมชอบว่ะผมชอบโหมดนี้ว่ะ เรียบร้อย3ฐานเหลือนะเหลืออีกไหมยังมีอยู่ไหม เรียบร้อยครับโอ้มันมีกับดักอยู่ข้างบนนะถ้าเรายิงให้ร่วงมาก็ได้ครับ <laughs> แต่ตอนนี้เราชนะมันไปที่เรียบร้อยแล้ว
Celebrations tonight
ข่าวดีในคืนนี้
as the nefarious Black Penguin Oil has been utterly defeated by the Eagle Empire, Dragon Army,
หลังจาก ที่เจ้าแบ็คเพนกวินนั้นได้พ่าย แพ้ให้กับการร่วมมือของ Eagle Empire Dragon Army และ
and Iron Bear Alliance combined forces.
Iron Bear จากการร่วม มือนี้เนี่ยทำให้เกิดการ
Will this move of cooperation lead to the three superpowers sharing the spoils for the good of the planet?
แบ่งปันของที่ได้จากการต่อสู้เพื่อโลกใบ นี้ หรือว่าจะก่อให้เกิดการ
Or will national interests trump all and lead to a new space race?
แข่งขันในการแย่ง ชิง เราจะปล่อยให้กาล เวลาเป็นเครื่อง พิสูจน์
Only time will tell.
รายงาน จาก
This is Salvo signing off for Facts News.
แฟกนิว ด้วยซอลวิกมึงหลุดอีกแล้วนะ ไอ้ซอล คุณผู้ชมครับเรียกว่าตอนนี้เนี่ยเราได้ทำการจบภารกิจของเกมนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะในเกมนี้เนี่ย part นี้น่าจะเป็น part สุดท้ายของเกมนี้แล้วนะยังไงก็ตามต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะที่แวะมาดูแวะมาชมเกมนี้นะฮะที่ติดตามซีรีส์นี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่กับเกมอื่นนะจ๊ะยังไงก็ตามนะฮะหวังว่าคงไม่มีใครอ่านหรอกเอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วนะ บายจ้า